ให้นิ้วโป้งไปเลย นักข่าวของพวกมึงอ่ะของคนไทยเนี่ยส่วนมากเนาะ ทำให้เป็นไวรัลเนาะไม่มีอะไร ออก ไม่มีอะไรออกข่าวทุกวัน ไปดูประชาชนพวกมึงเนาะ แค่เปิดปุ๊บ ไปยืนไม่รู้ไปยืนหาพ่อหาแม่มันอะไรอยู่ที่นั่นอ่ะ ทำเป็นยืนรอนี่รอนู่นอะไร Welcome to Thailand ของพ่อแม่มันอยู่ที่นั่นตรงนั้นตอนไหนเนี่ยไม่รู้เลย ที่นั่นมันเป็นอะไรของพ่อแม่มันหรอ นิสัยต่ำต่ำนิสัยต่ำช้ามากๆเวลาที่คนกัมพูชาตอบโต้ มึงกัดตัดคลิป ที่กัมพูชาตอบโต้ ไปโพสต์ให้มันไวรัลขอบคุณนะที่ให้เป็นไวรัลอ่ะจะได้ดังด้วยไง แต่มึงไม่ดูนะกูอยากไป ดูให้มึงดูชัดๆอ่ะดูสันดานคนไทยที่อยู่ตรงนั้นอ่ะ มันพูดอะไรไม่ได้ทำอะไรหรอ ถ้าไอ้คนที่มันอยู่ตรงนั้นไอ้คนไทยที่ปากหมาอยู่ตรงนั้นน่ะมันไม่ปากหมานะ ปากพล่อยๆนะไม่มีใครไปตอบโต้กับมันหรอก ไม่มีใครอยากก่อเรื่องหรอกไม่มีใครอยากมีเรื่องคนกัมพูชาเขาเป็นคนดีผู้ดี ไม่ไปยืนทำสันดานต่ำปากหมาต่ำช้า ยืนพูดอะไร Welcome to Thailand เป็นแดนดินของเรานะ เวลาคนกัมพูชาเขาได้ยินเนี่ยเขาขึ้นไง เขาคิดในใจว่าของพ่อของแม่มันอยู่ตรงนั้น ตอนไหนนะ เหมือนไม่เคยรู้
เห็นคอมเมนต์บางคอมเมนต์แล้วหยุดหัวเราะไม่ได้อยากหัวเราะดูนะคะ มีผัว ก็มีลูกมีบ้านเป็นตัวเป็นตนนะคะ อย่ามาเม้นอะไร เฮาไม่อย่าคิดว่า คนข้างแม่เรียกให้ถูกนะ ไม่มีอักษรข้างล่างหรอไม่มีอะไรสรรพนามข้างล่างก็เลยเป็นเหม็นเนาะคำเหม็นเนาะ แม่เรียกให้ถูกนะคะ มีผัวมีลูกเป็นตัวเป็นตนนะไม่ต้องมาเม้นว่าเฮาไม่ถามว่าเฮาไม่ทำไมพูดไทยชัดเคยไปอะไรขายตัวที่พัทยาหรอ มีธุรกิจมีผัวมีลูกเป็นตัวเป็นตนนะคะแค่พูดไทยชัด ไม่ต้องไปคิดสมองคิดต่ำว่าเขาว่าเคยไปขายตัวที่นั่นที่นั่นมันมีผู้หญิงขายตัวเยอะใช่ไหมรู้ใครๆก็รู้ต่างชาติไหนก็รู้แล้วไม่ต้องไปเข้าข้างตัวเองนะว่า เขมรแปลว่าเหม็นอะไร แปลว่ามึงพูดภาษาของพวกมึงเองอ่ะ มึงพูดเข้าข้างตัวเองอ่ะเสียมอะไร คนอังกฤษเขาเรียกฝรั่งเรียกว่าอะไร เสียมสยามมึงภูมิใจที่เขาเรียกสยาม มึงรู้ไว้นะเสียมอ่ะแปลว่าโจรจังไร จะบอกให้รู้มึงไม่ต้องไปภูมิใจเขาเรียกเสียมมึงภูมิใจนะอะไร สมองอะ คิด คนอื่นอะดีบ้างไม่ต้องคิดตัวเองดีหมดแล้วคนอื่นเลวหมดเลยนะสมองต่ำช้ามากคิดแต่คนอื่นอะเลวแค่เหม็นแปลว่าอย่างนี้เขาไม่ชอบที่ให้พูดอย่างนี้ให้เรียกอย่างนี้มึงเรียกผิด มึงเรียกผิดมึงเรียกไม่ถูก มึงพูดสิทำไมมึงมีสรรพนามล่างไหม เดี๋ยวกูเขียนให้นะทำไม ไม่ใช่เหม็นเขมรมึงพูดไม่ชัดมึงพูดไม่ชัดนี่ พูดไม่ชัดเหมือนกู อ่ะแค่นี้นะ อีที่มันมีเวลาว่างมาคอมเมนต์เนี่ย ไม่ได้กลัวอะไรนะแต่ว่าไม่มีเวลาไปเม้นตอบอะมีลูกนะ มีลูกที่ต้องดูมีบ้านมีผัวดูรูปถ่ายนะรูปไปเวดดิ้งนะคะ อย่าคิดต่ำๆนะเขาอะเคยไปขายตัวที่พัทยาเขาถึงพูดไทยได้ไป สมองอย่าต่ำนะคะสมองคิดล่างคิดบนบ้าง